สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่หูสู่คนนะครับ มื้อนี้มาครับเฮียอ้อยครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
ร้านทุเรียนเฮียอ้อยนะครับ อยู่ขอนแก่น โชคดีเลยพี่น้องเฮียมันโทรหาผมนะครับฝนตกมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ตอนกลางวันพี่น้องตกปุ๊บเลยมันโทรหาผมจบเดี๋ยวพาไปไต่อึ่งว่าซั่นได้อีหลีพี่น้องอู้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งขออนุญาตเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้เบิ่งเด้อพูดน่ะ โอ้ย ไข่ เน้นๆเลย อึ่งไข่ ปี68นะครับวันนี้วันที่3 มีนาเอาเฮียสดเลยครับ
เอาครับกิน
ฮ้อนๆเลยเอา สดน้ำเด้อ แซ่บของแท้เลยพันเอา
แซ่บครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ ไปไต่กันไปไต่กันมาเนี่ยโอ้ยม่วนขนาดว่า เจียวเจียว เอาเลยครับเด้อ เดี๋ยวตัวนี้เอาเนี่ยจัดการนะครับเด้อพี่ พี่น้อง ต้มไปเปื่อยเลยอุ้ยครั้งแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อุ้ยไข่ มันดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ไข่เต็มท้องครับ ไข่เต็มท้อง
เอาเลยครับเอาเลย ผู้ใดอยากได้ทุเรียนนะครับมีตลอดปีตลอด มีทุกย่ามพี่น้องทุเรียนเฮียอ้อย ผมเคยมากินร้านเพิ่นดูดู อยู่ตลาดอัน
อูฟูครับ
อู้ฟู
อูฟูขอนแก่น
อูฟูขอนแก่นพี่น้องมาเลยผู้ใดอยากกินทุเรียน พากันไปไต่อึงได้อีหลีโอ้ยมันโชคดีอีหลีมันนี่ <laughs> ว่ามันถึงเลขแล้วมันที่หนึ่งเนาะ <laughs> เอ้าพี่หลีกินยังไงมาเนี่ย
ครับ เอา
<laughs> ยังมายังมาครับยังมา
ครับผม
ว่าเป็นเคยไหมนะครับเนาะ <laughs> ที่เจียวอะไรพี่น้อง ผมใส่ที่สองเลยครับเด้อ เบิ่งเด้ออุ้ย มันซ่อนแห้งมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งมีเมาบ่เนาะ บ่มีเด้อครับบ่มีเด้อ เบิ่งพุงบ่ บ่มี เอาครับ เจียวเจียว ขออนุญาตลุยเด้อ
ครับผม เอาเลยครับ
กินเองมันต้องบดครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สร้างได้ใหม่เลยเนาะ <laughs> ฝนตกแห้งเขาอยู่เขา ขอนแก่น ว่าเป็นพ่อคุ้มทรัพย์นะครับ <laughs> คุ้มทรัพย์ก่อนใหญ่เลยพี่น้อง
ฝนแรกของปีครับ
ปี68เดี๋ยวพี่น้องจะ ถามว่าได้มาใส่ บางเทื่อสิว่าเข้าใจว่าเป็นอึ่งฟิตบ่แม่นพี่น้องถ่ายเบิ่งเลยอึ่งสดเลยปี68นี่แหละนะครับ ตามที่บอกในคลิปเลย เอ้าเนี่ยครับเอา เบิ่งตัวหน่อยมันอันนั้นบ่ เบิ่งตัวหน่อยพี่น้อง มันบ่มีไข่บ่ นี่ตัวอู้ยไข่เบิดเลยแม่น้องโอ้ยพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้บัดนี้เอาครับ กินจักตัวแล้วนั่น
ใช่แล้วครับหลายตัวแล้ว
บ่มีเมานะครับ โอ้ย เนี่ยบ่ค่อยกินนะครับ
ครับ
เคยไหมครับพี่น้องเคยไหม โอ้แซ่บไปเดียว อึ่งผลแรกเนี่ยมันมันแล้วก็ถือว่าโชคดีพี่น้องได้กินปีแรก ปีแรกของ ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ มันไป3ตัวแล้ว <laughs> แซ่บเนาะเนาะ เอา
แซ่บครับผม
ดีใจพี่น้องดีใจได้มากินข้าวนำเฮียอ้อยนะครับร้านทุเรียนเฮียอ้อยอยู่ตลาดอูฟู ผู้ใดอยากกินทุเรียน ทุเรียนเนี่ยมีทั้งตลอดปีเลยก็ว่าได้นะครับ ทุเรียนนี้ก็ทุเรียนนี้ก็ช่วงนี้ก็ช่วงอันศรีสะเกษนะเขาเอิ้นทุเรียนนี่ก็
ทุเรียนภูเขาไฟครับผม
ทุเรียนภูเขาไฟก็ ผมก็มากินบ่อยอยู่นะครับแล้วก็ทุเรียนมาจากจันทน์มาจากใต้ก็มีหลายนะครับมีตามฤดูกาลนะครับมีตลอดเลยเอาก็ขอบคุณเฮียอ้อยนำที่ส่วน ไปหาอึ่งมาต้มมื้อนี้ขอบคุณหลายนะครับเด้อขอบคุณหลายครับมีหยังก็ จะกินทุเรียนติดต่อมันได้นะพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำวันนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปกินเหรียญอีกที่นึงนะครับเนาะ
ครับผม
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพบกันหน้าสวัสดีครับ